อยู่ไหนเนี่ย ชานชาลาที่9เศษ3/4ไงพวก เฮ้ เหรอ
โทษลูกแม่
โทษทีนะ
เชิญก่อนเลยจ้า
เฮ้ย ฮะ ฮะ ฮะ
โทษทีนะ
แว่นฉัน
อ๋อเดี๋ยวซ่อมให้นะออคูลัสรีเพโร
ออคูลัสรีเพโร
ว้าว
ขอบคุณนะ
เจ๋งเลย
ไงแฮกริด
สวัสดีฮะ
ไง ใกล้ถึงแล้วเหรอ
ว้าว
ไป
หา นี่คือหมวกคัดสรรที่จะเลือกบ้านของพวกเธอ
ว้าว
นี่คือสัญลักษณ์บ้านของพวกเธอ เรเวนคอร์กริฟฟิงดอร์ และก็ ฮัฟเฟิลพัฟซิลิเทริน
คนแรก โรโนวิสคนแรกเหรอไม่เอา
กริฟฟิงดอร์
ลอเซอร์พอตเตอร์
ซิลิเทริน
ฮะ แมวฟิลิเทริน
กริฟฟิงดอร์
แก้
โฮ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 
ว้าวขอต้อนรับสู่ฮอกวอตส์
โอ้มาแล้ว สวัสดีครับทุกคน ผม BIG TOS มาต่อกับเกม LEGO Harry Potter ภาค 1 ถึงภาค 4 ใน part ที่ 2 กันเลยครับ มา ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ยังไม่ใช่ภารกิจหลักเหรอ อ๋อ ระบบการนำเสนอเหมือนนี่เลโก้เนียโจภาค 2 เลย ที่เป็นแบบให้อิสระก่อนชั่วคราวอะ แล้วเข้าไปภารกิจหลักได้ อ๋อ อันนี้คืออะไรให้ครบ โอ้4 อัน ขอบคุณครับ ได้โกมาแล้วครับ อ่ะ อันนี้ใช้คาถาอะไรไม่ได้นอกจากยิงนะครับ อุ้ย อะไรอ่ะ กด X ค้างเพื่อ อ๋อ เล็งเล็งโอเค เหมือนแบทแมน ไป เฮ้ยอะไรอะ ดรอน ของฮอกวอตส์นะครับ อ๋อต้องยิงอันนี้พัง โอ้ไป อ๋อนี่เป็นบ้านของกริฟฟินดอร์ใช่ไหม ใช่นะครับและตอนเนี้ยคือ ถ้าเป็นในปัจจุบันที่ผมเล่นเกมเนี่ย เกมฮอกวอตส์เลกาซี่กำลังมาแรงนะครับ ขอโทษ โอ้ ขอโทษ นาย อยู่โอเค เฮ้ย โอ้ดูคลิปไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตกใจ อ้าว เอ้า เอาผ่านไปไม่กี่เหรอ What อ๋อเดินอ้อมหลังก็ได้อ๋อ กริฟฟินดอร์ อ๋อเฮ้ยบักลุก เฮ้ย ว้าวเหมือนหนังเหมือนหนัง โอ้ ยได้เงินด้วย โอ้โหอย่างนี้ผมสนุกแล้วท่านผู้ชม อะไรอ่ะ อ๋อ เอา เอา อ๋ออร่อยอร่อยอร่อย อันนี้มีป้ายด้วย พังไม่ได้ ไปไม่ได้ครับ อ๋อไปไม่ได้เนอะหรือว่า นี่ไงมันเด่นเหลือเกิน
โอ้หวัดดี
ให้ยิงใส่เหรอ อ่ะ
โอ้ยกางเกงฉัน
<laughs> กินกางเกงไปด้วย อ๋อมันเป็นตู้อะไรนะเก็บพวกของใช่ไหม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ปิ้ว ยิงได้ไหมเนี่ยอยากรู้ เฮ้ยโอ้ยอ่ะ โอ้ยจอยหลุด <laughs> ขออภัยครับ เฮ้ยมันได้ยิงครบ4 อันอ่ะที่เนี่ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชมขอสักครู่นะครับ นี่ป่ะ นี่ ขอต้องยิง5 อัน5 อัน ถ้าเปิดไม่ได้ อันนี้ก็ไปไม่ได้นี่อันที่3ต้องทวนหน่อยครับเกมนี้นี่อันที่4อันที่4เฮ้ย วันนี้จะฟ้าสาว ไปแล้ว <laughs> ที่นี่มันโหดเลยเห็นไหมเรายิงเขายิงเฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อได้โกมาขอบคุณครับ ทำอะไรอ่ะ กด ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นึกว่าตาย อ่ะ ไปกันเลยครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ต้องใช้รอน เป็นสเกปเปิลกด B อ๋อ นี่หนูของรอน ทำไมวันนี้หลบหน่อย เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย What อ๋อ เป็นหมาที่มันเฝ้าทาง ห้องที่ห้ามไปใช่ไหมเหมือนได้เป็นในหนังอะไรนะเดี๋ยวดจะไม่ให้ไปที่ชั้นบางชั้นน่ะเนี่ย อ๋อ ต้องกลับล่างนี้ด้วย อ๋อ มาพยายามเชื่อมต่อให้ครับ สวัสดีฮะ
เชิญเลยจ้ะหนู แหม่อยู่ข้างบนตั้งนาน ต้นไม้อะไรลงมา เฮ้ย
ว้าว ไป โอ้ยดูฉากแบบ เฮ้ยอย่างกับฮอกวอตส์อ่ะ มันทำฉากดีมากผมว่ามันไม่งานเผาเลยอ่ะ ไปทางนี้เนาะ อันนี้ โอ้ยอ๋อดีวิชาเหรอจัดไป
วิงการเดียมเลวิโอซา นี่คือคาถาที่ทำให้วัตถุและสิ่งของนั้นลอยได้ แสดงให้ดูหน่อยคุณรอนวิสลีย์
เขาเรียกนายนะ
รู้น่า วิงการเดียมเลวิโอซา ซา
ฮะ
หาไม่ได้ผลเหรอ หา
โอ้ อะไรอ่ะกด B ค้างเพื่อใช้ วิงการเดียมเลวิโอซ่าว้าวคาถาคลาสสิก ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมเพราะเนื่องจากผมก็ไม่เก่งอังกฤษนะ เดี๋ยวผมจะได้เป็นคาถาย่อแล้วกันเป็นแบบคาถาม่วงแล้วกันคาถาม่วง <laughs> คาถาม่วง พูดได้ไงวะเนี่ยอันนี้ โอ้ได้ตังค์ อ๋อนี่ก็ไม่ใช่ภารกิจหลักเหรอเป็นภารกิจเสริม อ๋อนี่ให้เรียนรู้ skill ก่อนใช่ไหมเข้าใจแล้ว อันนี้ เอาได้อีกจัดไป หมด ต้อง อ๋อนี่อ๋อมันใบให้อยู่โอเคเราต้องเอา เขียวมาก่อนนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเกมนี้ เฮ้ย ผมจำได้ว่าเกมเนี่ยผมเคยเล่นตอนสมัยตอนแบบ ใกล้เรียนจบอ่ะผมได้มาบนเพย์3อ่ะ เอายิงนี่ นี่นะ ขอบใจนะ อ๋อแล้วก็ยกเหมือนเดิม นี่ สวยครับ วู้เย้ เรายังแรกคาถาไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้เป็นช่วงที่แบบแฮร์รี่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมมันแบบเรียนคาถาพื้นฐานก่อน คาถาได้ก็เป็นวิงการเดียนลิเบโอซ่าแหละเป็นคาถาไว้พวกแบบยกของใช่ไหม พอจำได้อยู่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรแน่ นี่ มันจะเรียนทำไมล่ะ ได้บอยมานะครับผู้ชาย อันนี้ยิงได้ไหม ไม่มีอะไรเออมีตังดอก เฮ้ย อัศวินอัศวินอัศวิน อ๋อเดี๋ยวนะ ผมต้องเอาตัวก่อนนี่มาต่อ เฮ้ยสร้างสรรค์ดีอะผมชอบ โอ้โหนี่อัศวินหรือ Power Ranger เนี่ย จากนั้นก็นี่ puzzle ไม่ยากครับพอคิดได้อยู่ เย้ ขอบคุณนะ วิงการเดียมเลวิโอซ่า คาถาม่วงนั่นเองโหโคตรเท่ โหได้บิดคิวมาด้วยในสุดยอด อ๋อเป็นคาถาใหม่ก็ปลดล็อกด้วยเหรอ ลงไปเลยเฮ้ยอ้าวได้ด้วยโอเคขอบคุณครับ เอาไปกันต่อ เฮ้ย แอปเปิล อ่ะ เย้ขอบคุณนะเอาผ่านด้วยเหรอ เพิ่ <laughs> งรู้ นึกว่าแบบแค่หยิบไม้เฉยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย what แฮร์รี่นายดื้อนะ <laughs> เอาจริงๆ แต่หนังสือ อย่างนี้อ่ะฮะแล้วก็แดงไว้นี้ เหลือง นี่ เปิดไฟให้สว่างก็อ่านหนังสือนะ แล้วทำไงอ่ะ อ๋อยิงได้แล้วก็ ว้าว เฮ้ย อ่ะ แค่นี้นะ นี่ โชว์ความล้ำให้ดู ว่างั้น แล้วข้างบนขึ้นไปยังไงอะ ช่างมันครับ อ่ะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน เฮ้ยต้องมีครบ9อันเดี๋ยวนะ ปลูกต้นไม้ได้ด้วยว้าวเจ๋ง อันนี้เดี๋ยว เราจะไล่อ่ะนี่ ขึ้นไปขึ้นไป ปลอดภัยแล้วนาย ขอบใจนะ เฮ้ ยิ้มใส่ด้วยไงล่ะ อันนี้เดี๋ยวเอ้ย เฮ้ย เอ้า เธอโหดจังอะ ต้องเป็นอะไรน้ำเงินเหรอ อ๋อนี่ไง น้ำเงินแล้วก็เขียวนะครับ เขียว เหลือง ยิง เฮ้ย เฮ้ยมียิงด้วยเหรอเดี๋ยวนะ โอ้ เฮ้ยหลายอย่างเกมนี้เอาจริงเนี่ยผมติดแน่ อันนี้คือ อ๋อให้วางข้างบนอ๋อเป็นรูปปั้นนกใช่ไหม อ่ะถูกต้อง วิดูดิ โอ้ ทำฉากโคตรดี อุ้ย เดี๋ยวได้มีอะไรเล่นบ้างเนี่ยเดี๋ยวช็อตดิฉันหน่อย อันนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เฮ้ยแต่จุดไฟสว่างได้เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย เออ อันนี้ แต่หนังสือเป็นระเบียบเป็นระเบียบ ขอบใจนะแฮร์รี่ อันนี้เอ้ยต่อให้คุณอัศวินหน่อยเออ นี่แล้วก็สแคปเปิลใช่ไหม อ่ะ ครับ เฮ้ย
อู้หัวฉันกลับมาแล้ว
อันนี้คืออะไร ใช้ character ที่มี book อยู่ตัวที่มีหนังสือเหรอเอ้ยนี่ไง ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม2 3 4 1 2 3 4 1อันนี้แบบอินเดียโจภาคแรกเลย puzzle แบบเนี้ยอุ้ย เงินอย่างเยอะ โอ้ มีอะไรได้ไหม กำลังติดเลย ขอเช็คก่อนนะครับเอ้ย ฝนตก อ๋อ อ๋อ นี่ช่วยคน โอเค อ๋อ ประกอบ เป็นตราฮอกวอตส์เหรอ อ๋อ ไปเปิดทางเข้าให้ อ๋อ เราต้องทำอยู่แล้วอันนี้ครับบังคับ จุดไฟให้สว่างนะครับ เฮ้ย ดอกไม้ เก็บ
เออ
ว้าว นี่ไง
ไม่เป็นไรนะ
อี ในคุกใต้ดิน
เกิดอะไรขึ้น
โทร
ทุกคนใจเย็น
แย่แล้วรอน ทำไมโอนี่ โอ้ต้องไปหาเฮอร์ไมโอนี่ครับตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เหมือนว่ายักษ์มันหลุดเข้ามาได้นะครับเรามาช่วยเฮอร์ไมโอนี่ก่อน เหมือนว่าตอนนี้เฮอร์ไมโอนี่อยู่ในห้องน้ำเขาร้องไห้อะ ถ้าเป็นในตามเนื้อเรื่องอะเหมือนว่าจะรอเขาจะไปบอกเฮอร์ไมโอนี่ว่าเอ้ย ยายนั่นมันอะไรมันแบบเด็กเนิร์ดป่ะ เหมือนแบบลองไปแกล้งไปพูดแบบพูดไม่ดีกับเฮอร์ไมโอนี่อย่างเงี้ยพูดอย่างงี้แบบ เธอก็เลยร้องไห้ไง อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะผมว่าเพราะเนื่องจากเธอก็เป็นแค่เด็กอะตอนนั้นเป็นแค่เด็กผู้หญิงอะ ก็อย่าไปพูดไม่ดีกับผู้หญิงนะครับท่านผู้ชม ถ้ารู้ว่าเธอเป็นคนดีก็อย่าไปว่าอะไรเขาเลย ถ้ารู้ว่าคนไหนไม่ดีแล้วก็ไม่อย่าไปยุ่งกับเขาครับเชื่อผม สอนเอาไว้ครับ อันนี้เอ้ยนั่นแน่ ไม่ได้กินผมหรอก <laughs> โหเราชั่วร้ายมากโต๊ด กำลังอินนะกำลังอินเอ้ย โหตกใจ ไม่นะไม่พอใจเอาพังทางให้เลย ขอบคุณครับ ปิ้ว ไปเดี๋ยว นั่นแน่เราพลาดได้ยังไง อันนี้ต้อง ร้อนเหรอ ฮะ อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ เอาอ๋อเอาปลาลงน้ำ ว้าว ขอบคุณครับ แล้วอย่างเงี้ยอ๋อแค่นี้เหรอ เฮ้ยได้9ได้3มาแล้วไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว คืออะไร ฮะ หอกเหรอ เดี๋ยว ยิงอีก อันนี้ยก ฮะ ปังย่าโอ้โห ขอบคุณครับอันนี้เหมือนจังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมยังไม่มีคาถาพวกแบบระเบิดเหล็กใช่ไหม เอ้า
หวัดดี
เข้าไปแล้วนะ อันนี้ประกอบ เป็นอะไร อ๋อทำโคมไฟให้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้นั่นแน่นั่นแน่โต๊ด เล็งแล้วอ่ะเล็งแล้วอ่ะไอ้ มันเล็งยากจังไอ้ ไอ้ เล็งไอ้อะ ตอนนี้โดนดาบ จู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  แค่นี้ เราอยากเอ้ยนี่ เดี๋ยวนะยังเหลืออีกเหรอ ก็หมดแล้วหมดแล้วนี่ใช่ไหมตัวนี้หมดแล้ว แต่ว่าอยู่ข้างในนั้นแน่เลยผมว่า นี่แน่ หมดได้ตังค์ หมดแล้วอ่ะ ห้องน้ำผู้หญิงเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ แสดงว่าเจ้ายักษ์ตัวนั้นผู้หญิงสินะ นี่แน่ ไม่ได้ครับ เฮ้ย นั่นในกระถางต้นไม้หลบเรา เดี๋ยวผมไฟ อ่ะฮะ อ๋อ ติ๊ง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  จบ ยิง
เฮ้ย เจอนี่หน่อย ว้า รับไปเลย
ฮะ ยังไง ว้าวแปลงเพศ เด็กหญิงรอนเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอีกคนเหรอได้เลย เอานี่ไปเด็กหญิงแครี่
สวัสดีฮะ
โอ้เชิญเลยจ้า
<laughs> เฮอร์ไมโอนี่ เหรอ ต้องช่วยเธอนะก่อนนายเฮ้ย โอ้โอแฮร์รี่เดี๋ยวเฮ้ยโคมไฟ แป๊บนะเฮอร์ไมโอนี่ <laughs> แป๊บหนึ่งขอโคมไฟแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เฮ้ยอย่าแอบผู้หญิงโอ้ย ไม่มีทาง โอ้โหโอ้โหโชคดีมากโชคดีมาก อย่าหนึ่งอย่าหนึ่งไหนอย่าหนึ่งอย่าหนึ่งโอ้โหเฮ้ยใครห้องน้ำอยู่ ขอโทษนะ โอ้โหขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งไว้ เฮ้ย ไอ้บ๊อบ ทำไรอะ ขัดพื้น <laughs> ขอบคุณมากไม้ม็อบโอเคแต่ได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์ยังดีได้ตังค์ได้ตังค์ แหม กูจะตลกกับมันดีหรือจะแบบซีเรียสกับมันดีวะเนี่ยผมตั้งตัวไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยโคมไฟ ครบแล้วเย้2 ชิ้นแล้วครับ อันนี้ โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะมีเป็ด ไปเลยเป็ดไปเลยเป็ดเอา จะทำอะไรไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันต้องเปิดมันต้องเปิดเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอเวลาขอเวลาแป๊บขอเวลาแป๊บเราขอเวลาแป๊บอ๋อเข้าใจเข้าใจทำอะไรมันเข้าใจเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจทำอะไรเข้าใจเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วจะทำอะไรนี่ วิธีผมต้องใช้แน่นอนเอา นี่ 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 วู้ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะ ครบแล้ว เฮ้ยยกเอาไม่ทัน โอเคทันอยู่ โอ้ยสตัน
โอ้ยคันหัวนี่
เฮ้ยจะลบไม่ได้ เป็ดน้อย ไม่มาสู้มัน เฮ้ย อ้าอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้เห็นดาวเลย
ยกอันนี้อ๋อขอนมัน แล้ว อะ
โอ้ย เห็นดาวเลย
เด้อ
ศาสตราจารย์มาแล้ว
พวกเธอสองคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะบอกหน่อยสิ โอ้ แล้วคุณเกรนเจอร์ล่ะ
อยู่นั่นครับ
อ๋อ โอ้อเนปนิโอ เอาล่ะ กลับกันเถอะ
อ้าวศาสตราจารย์คนนี้เหมือนทำตัวปริศนานะครับ ผมก็จำชื่อเมื่อเขาไม่ได้ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชม น่าจะไม่ได้100%ใช่ไหมผมน่าทำไม่ได้หรอกตอนนี้ ใช่ครับทำไม่ได้มันยากจริงด่านนี้เอาจริงมันสั้นมาก คือภารกิจหลักของภาคของด่านเนี่ยคือช่วยเฮอร์ไมโอนี่แค่นั้นแหละ แต่เราก็เผลอไปเดินเล่นในฮอกวอตส์ก็ไม่เป็นไรครับได้ความอินด้วยสนุกด้วย ช่วยบีฟรีด้วยครับ มา 11เอามันเป็น12เหรอ โอ้ โอเคก็สำหรับเกม LEGO Harry Potter ภาค 1ถึงภาค 4ก็จบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม